สิบแปด ผักผลไม้ทานคลายร้อน มีฤทธิ์เย็น ดีต่อสุขภาพ ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ อุณหภูมิภายนอกพุ่งสูงขึ้น ร่างกายของเราก็ต้องการความเย็นสดชื่นจากภายใน ผักและผลไม้ฤทธิ์เย็น คือคำตอบที่ธรรมชาติมอบให้ ด้วยคุณสมบัติที่ช่วยลดความร้อนในร่างกาย ปรับสมดุลธาตุ และเติมความชุ่มชื้น ทำให้เราสามารถผ่านพ้นฤดูร้อนไปอย่างสบายกายและสบายใจค่ะ วันนี้พยาบาลจุ๋มมี สิบแปด ผักผลไม้ฤทธิ์เย็นเหมาะกับการทานหน้าร้อนมาฝากนะคะ เรามาเริ่มกันที่ผักฤทธิ์เย็นเลยค่ะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือแตงกวาค่ะ แตงกวากรอบฉ่ำน้ำช่วยดับกระหายลดความร้อนในร่างกาย และมีซิลิก้าที่ช่วยบำรุงผิวพรรณ สองค่ะ บวบค่ะ บวบมีรสชาติอ่อนโยน ช่วยลดไข้ แก้ร้อนใน และมีใยอาหารสูงที่ดีต่อระบบขับถ่าย สาม นะคะ ฟักเขียวค่ะ ฟักเขียวมีเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่ม ช่วยขับปัสสาวะ ลดอาการบวมน้ำ และมีวิตามินซีสูง และสี่ค่ะ ตำลึง ตำลึงยอดอ่อนใบเขียวช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดไข้ และบรรเทาอาการแพ้ ห้านะคะ ผักกาดขาวค่ะ กรอบหวานชื่นใจ ช่วยลดความร้อนในร่างกาย บรรเทาอาการท้องผูก และมีวิตามินหลายชนิด ผักชนิดที่หกนั่นก็คือมะระค่ะ มะระมีรสขม ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดไข้ แก้ร้อนใน และมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ เจ็ด ผักบุ้งค่ะ ช่วยลดความร้อนในร่างกาย บำรุงสายตา บรรเทาอาการท้องผูก และมีวิตามิน เอ สูง สำหรับ แปด นะคะ ใบบัวบก ช่วยลดความร้อนในร่างกาย แก้กระหายน้ำ บำรุงกำลัง และช่วยให้ชุ่มชื้น สำหรับ เก้า ก็คือ ว่านหางจระเข้ค่ะ ช่วยลดความร้อนในร่างกาย รักษาแผลในกระเพาะอาหาร ในส่วนผักก็จะมีประมาณ เก้า ชนิดนี้นะคะ ที่ยกมาเป็นตัวอย่างที่มีฤทธิ์เย็นดีต่อสุขภาพในหน้าร้อน เรามาต่อกันที่ผลไม้ฤทธิ์เย็นค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยค่ะ แตงโมค่ะ แตงโมหวานฉ่ำดับกระหาย ช่วยลดความร้อนในร่างกาย เติมน้ำให้ผิว และมีไลโคปีนที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ สอง แคนตาลูป หอมหวานชื่นใจ ช่วยลดอุณหภูมิในร่างกาย เติมวิตามิน เอ และมีเบต้าแคโรทีนที่ช่วยบำรุงสายตาค่ะ ส่วนอย่างที่สามนั่นก็คือแก้วมังกรค่ะ เนื้อสีขาวหรือสีชมพูก็ได้นะคะ ช่วยลดความร้อนในร่างกาย เติมใยอาหารและมีวิตามินซีสูง สำหรับผลไม้ชนิดที่ห้านั่นก็คือชมพู่ค่ะ ชมพู่หวานกรอบชื่นใจ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดไข้และมีวิตามินซีสูงเช่นกันค่ะ สำหรับหกนะคะก็คือสาลี่ค่ะ หวานกรอบชุ่มคอ ช่วยลดอาการไอ แก้ร้อนในและมีใยอาหารสูงด้วยนะคะ และหกค่ะ ส้มโอ ส้มโอช่วยลดความร้อนในร่างกาย เติมวิตามินซี แถมมีใยอาหารสูงด้วยนะคะ สำหรับเจ็ดนั่นก็คือมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวช่วยดับกระหาย เติมเกลือแร่ และมีอิเล็กโทรไลต์ที่ช่วยฟื้นฟูร่างกาย ส่วนผลไม้ชนิดที่แปดนั่นก็คือมังคุดค่ะ มังคุดช่วยลดความร้อนในร่างกายบรรเทาอาการท้องเสีย และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ผลไม้ชนิดต่อไปนะคะก็คือสับปะรดค่ะ ช่วยย่อยอาหารลดการอักเสบ แถมวิตามินซีก็สูงด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูเคล็ดลับในการทานผักและผลไม้ฤทธิ์เย็นกันนะคะ ว่าควรทานแบบไหน อย่างแรกเลยเราควรทานแบบสด เพื่อรักษาวิตามินและแร่ธาตุให้คงอยู่ครบถ้วน หรือสองนะคะ ทานเป็นสลัด เพิ่มความหลากหลายและคุณค่าทางอาหาร สาม ทานเป็นแบบสมูทตี้ ปั่นรวมกับน้ำแข็งและผลไม้อื่นๆ เพื่อความสดชื่น และสี่ค่ะ ทานเป็นซุป ต้มกับผักอื่นๆ เพื่อเพิ่มความอบอุ่นในวันที่อากาศเย็น และห้านะคะ ทานแต่พอดี แม้ว่าผักและผลไม้ฤทธิ์เย็นจะมีประโยชน์ แต่การทานมากเกินไปอาจทำให้ท้องอืดหรือท้องเสียได้ค่ะ และมีข้อควรระวังมาฝากกันด้วยนะคะ ก็คือผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอหรือมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทานผักและผลไม้ฤทธิ์เย็นนะคะ ควรเลือกซื้อผักและผลไม้ที่สดใหม่ ปลอดสารพิษ และล้างให้สะอาดก่อนทานค่ะ ในฤดูร้อนนี้นะคะ ลองให้ผักและผลไม้ฤทธิ์เย็นเป็นเพื่อนคู่ใจ เพื่อสุขภาพที่ดีและและความสดชื่นจากภายในสู่ภายนอกค่ะ เพื่อนๆชอบทานผักหรือผลไม้ชนิดไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ